ครับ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  มองกล้องหน่อยลูก เอ้ยร้องเพลงใหญ่เลย ร้องเพลงใหญ่เลย มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับหยุดร้องนั่นแล้วหยุดร้องนั่นแล้วหยุดร้องนั่นแล้ว